สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมแหวนเพชร 3 วงนี้เลยนะครับ แต่เราจะมาลองใส่ดู 3 แบบ 3 สไตล์ วงนี้ลองใส่ดูนะครับ ก็ธรรมดาธรรมดาไปนะครับ ใช่ไหมแต่เราจะเพิ่มลูกเล่นเข้าไปนะครับ ถอดวงนี้ออกก่อน แล้วเดี๋ยวเราใส่แหวนแถวเข้าไป 1 วง อ่ะ วงนี้แล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็สวมแหวนลงไปครับ อีกวงหนึ่งตรงกลาง เรียบร้อย แล้วก็เอาแหวนแถวอีกวงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ได้เป็น1สไตล์ละ โอเค เพิ่มแหวนแถวไปอีกครับ ไปวงหนึ่งปุ๊บ โอ้โห สวยเลยทีนี้ วิบวับ เหมือนเราใส่แหวนวงเดียวเลย สนใจวงไหนถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ